จากช่อง ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมา เอาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะในกรณีค่าเงินกีบของเราเนี่ย วันนี้น่าตกตะลึงมากนะครับที่ค่าเงินกีบของเราเนี่ย ร่วงไปนับตั้งแต่ปฏิบัติการเซฟเงินกีบมานี่ยังไม่ครบอาทิตย์เลยนะ เอ่อร้านแลกเงินของไทยซึ่งถูกกฎหมายนะครับซูเปอร์ริชของไทยเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กีบซึ่งโอ้โหอาการหนักนะครับ เราไปดูตามคลิปนี้ครับ
ล่าสุดนะครับเงินกีบของลาวนะครับที่คนลาวพากันปรับปัจจุบันนี้นะ แม่ค้านะครับ จะไปซื้อของในประเทศไทยมาจำหน่ายให้ คนลาวเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ คนลาวไม่มีสินค้าแล้วสินค้าหมด นะครับ จะไปซื้อของอยู่ประเทศไทย นะครับเอาเงินกีบไปแลกธนาคารนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กีบ เท่ากับหนึ่งบาทไทยแล้วนะครับ นี่คือผลของการกระทำของคนลาวที่ไม่ฟังคำเตือน ของคนไทยนะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่คนลาวจะปรับเรทเงินเองนะครับก่อนที่คนลาวจะตั้งเรทเงินเอง เจ็ดร้อยกีบเท่ากับหนึ่งบาทไทยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กีบนะครับ เท่ากับหนึ่งบาทไทยนะครับ ร้านแลกเปลี่ยนนะครับซูเปอร์ลิสจัดให้นะครับอันนี้คือร้านแลกเปลี่ยนที่ถูกต้องตามกฎหมายที่รับเงินตราต่างประเทศนะครับ รับทุกสกุลนะครับแต่ว่ารับในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย กีบเท่ากับ หนึ่งบาทไทย
เมื่อดูตามคลิป ไปแล้วเนี่ยเราจะมีข้อที่กังวลใจนะแล้วก็หรือว่าข้อที่ คลางแคลงใจนะว่าอะไรทำไมเอา ร้านแลกเงินมา มานำเสนอแบบนี้มันไม่ใช่ธนาคารนะนี่เราจะรู้เลยนะว่า ของไทยเนี่ยร้านร้านแลกเงินนี้ของไทยเนี่ยเป็นร้านที่ถูกกฎหมายยอมรับกัน ยอมรับกันทั่วไปถามว่าคนไทยแลกไหมส่วนมากเขาไม่ได้มาสนที่จะแลกร้านแลกเงินหรอกเพราะว่าเราจะแลกที่ธนาคาร ปัญหาของเราปัญหาเงินกีบของเรา เราน่าจะเคยดูที่น้องพุทธสอนนะเข้ามาเที่ยวที่ไทยแล้วไปแลกเงินที่ธนาคารกรุงศรีไม่ได้นะอันนี้แหละคือบางครั้งธนาคารนี่จะไม่แลกเงินบางประเทศนะวันนั้นที่น้องพุทธสอนไปแลกเนี่ยเงินของประเทศบราซิลก็ไม่รับแลกเหมือนกัน แล้วเท่าที่ผมดูดูแล้วดูคำแนะนำของเขาด้วยเนี่ยก็คือมันจะมีบางธนาคารที่รับแลกเงินลาวนะ หนึ่งพัน กีบต่อหนึ่งบาท ซึ่งก็จะได้เยอะกว่านี้แต่นี้นี่ต่างกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กีบ เอ่อ คือธนาคารบางธนาคารนี่ไม่รับแลกแต่อาจจะมีบางธนาคารที่รับแลก ตัวบริษัทแลกเงินที่ถูกกฎหมายนี่เขาไม่ลำบากนะครับที่ที่จะ แลกธนาคารไหนที่เขาเขาให้แลกก็คือเขาเขามี การเชื่อมโยงเขาอยู่เพราะฉะนั้นเรทที่พูดมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามีคำถามนะเมื่อเมื่อคืนนี้คลิปเมื่อคืนนี้ของผมก็บอกว่ามีคำถามว่าอ่ะทำไมแลกอัตราแลกทำไมมันต่ำอย่างนี้เขาว่าแลกเผื่อไว้ ในความคิดของร้านแลกเงินเนี่ยเขายังเผื่อว่าเงินเงินกีบจะตกลงไปถึงจำนวนนี้ณขณะนี้นี่อยู่ที่ลาวเมื่อวานนี้นี่ น้องคนหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์นะไปแลกเนี่ยก็จะเห็นว่าแลกได้ หนึ่งพันกีบต่อ เจ็ดแสน เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันกีบนะก็คือ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด เนาะเออเราก็บอกว่า เจ็ดสิบสามจุดสี่ ก็มีคนฟังโดยละเอียดนะ <laughs> ทวงมาด้วยว่าไม่ถูกใช่หูผมไม่ดีนะ แต่ร้านแลกเงินของไทยนี่ตีว่ามันจะลงไปอีก ทีนี้เรามาพูดถึงเงื่อนไขทำไมทำไมมีคนทักท้วงนะการทำการทำที่ พี่น้องชาวลาวนะเออหลายท่านเลยพยายามอธิบายแม้แต่ยูทูบเบอร์บางช่องนะ ก็พยายามอธิบายว่าการที่เขาบอกว่า รับแต่เงินกีบ ไม่รับเงินต่าง ต่างประเทศแต่เขาใช้เงินอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วเขาเรียก เงินเงินเงินอะไรเงินตราไม่รับเงินตรานะต่างประเทศนั่นเอง เขาก็บอกว่าถ้าเป็นเงินไทยนี่แลกให้สองพัน แลกให้หนึ่งพันบาทต่อ สองแสนห้าหมื่นกีบ ซึ่งในเรทวันนั้นนี่ ที่อัตราแลกร้านแลกเงินซึ่งโอ้โหเยอะมากนะร้านแลกเงินในลาวนี่ไม่รู้ว่ามันมีทุกเมืองด้วยเพราะว่าลาวก็ใช้เงินหลายสกุลเขาก็เลยต้องมีร้านแลกอยู่ทั่วไปเนาะเออมันมันต่างกับไทยนะไทยนี่เขาไม่ได้ใช้แต่ที่เรารับแลกหรือธนาคารรับแลกเนี่ยเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ยังมีเงิน ติดตัวเป็นเงินสกสกุลที่เขาใช้อยู่เป็นประจำก็เลยต้องมีการไปแลกก็ต้องไปแลกตามธนาคารซึ่งธนาคารไทยนี่ก็มีเยอะตามห้างสรรพสินค้า ตามสนามบิน หรือตามตัวอาคารสำนักงานต่างๆไปเลยก็มีนะ มันจะแตกต่างจากลาวตรงนี้แหละ แต่ลาวนี่ร้านแลกเงินนี่มีเกลื่อนเลย บางเมืองนี่หลายร้าน อ่าซึ่งแน่นอนก็คืออุปสงค์อุปทานก็คือเวลาเราอยากได้อะไรมากเราก็ขึ้นเงินให้ อ่าเช่นอยากได้เงินบาทก็ตีเงินกีบสูงเลย เออบางร้านเขาแลกกันเจ็ดแสนสองใช่ไหมอืมบางร้านอยากได้เงินบาทมากก็เจ็ดแสนสามกว่าไปนู่นเลย อีกหน่อยก็แปดแสนไปเลย เชื่อไหมว่าเขาเขาประเมินว่ามันจะลงไปถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบต่อหนึ่งพันบาท เออเขาก็เลยนี่ ตอนนี้มันจะแตะหนึ่งพันแล้วนะหนึ่งบาทต่อหนึ่งพันกีบ มันจะแตะแล้วนะครับ ผมว่าคงไม่นานถามว่าจะหยุดตอนนี้ได้ไหม คือการว่าหยุดเนี่ย อันแรกที่พวกเราตำหนิที่พวกเราติงนะ ไม่ใช่ตำหนินะติงว่าการที่เขียนว่าแลกแต่ได้น้อยเนี่ย มันทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกังวลใจนะ รู้อยู่หรอกว่าต้องไปร้านแลกเงิน หรือต้องไปร้านธนาคารอย่างนี้ ผมผมคิดว่าการบริการเนี่ยทำไมเขาต้องตั้งแง่ด้วย มันไม่ใช่หน่วยงานของรัฐนะที่จะไปแล้วต้องง้อเขา ไปทำบัตรประชาชนไปโอนเงินเนี่ย ไปเออไม่ใช่ไปโอนเงิน ไปโอนที่ดินอะไรเนี่ย เหมือนกับง้อราชทางราชการ แต่การท่องเที่ยวเนี่ยเขาเป็นลูกค้านะเราต้องง้อเขานะแทนที่จะให้เขาไปเดินแลกเงินมากเอ่อทำให้ทำให้เขาเหนื่อยเขายุ่งยากจะไปไหนก็ไม่ทันนี่ตั้งเลยที่ด่านเลยครับ ตั้งเลยอัตราแลกอาจจะอิงธนาคารของท่านก็ได้ บางคนเขาพอใจแลกเขาก็แลกนะ เออเพราะว่าธนาคารกับร้านข้างนอกนี่ร้านข้างนอกจะแพงกว่าได้ได้เยอะกว่าเออธนาคารเมื่อวานนี้ หกจุดเก้า ใช่ไหมเอ่อหกแสนเก้าแต่ข้างนอกเนี่ยไปเจ็ดแสนสามเอ่อห่างกันพอสมควรนะ <laughs> เออสี่สี่หมื่นเลยนะ เขาก็เลยปวดหัวเพราะปวดหัวนี่บางคนคิดหนักกว่านั้นว่านี่โกงเราหรือเปล่า มันทำให้นักท่องเที่ยวไม่เข้ามา การที่เราจะได้เงินสกุลต่างต่างประเทศเข้ามาในประเทศเนี่ยง่ายที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวถือมา